โอเค สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับผม อยู่กับผมมิงมิงกับวันนี้เกม Skill Legends Royale นะฮะ มา มาลุยกันดีกว่ารอบนี้จะได้เล่นสายอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกันทุกคนมา อยากเล่นสาย อะไรว่าตอนนี้ผม Over King แล้วก็เลยชิวๆนะฮะ อยากเล่นสายของราเส้นกันที่มันจะมีติดคริพวกนี้นะฮะ อ่ะ หรือไม่ก็เล่นพวกลูกโป่งลูกโป่งนิวเคลียร์ก็ได้วะนะ ulti ติดคริก็ไม่เลวเหมือนกันถูกป่ะ อืม มีสติงกี้ลอด มีวอลลอดนะฮะ เจ้ายักษ์เทาวันก่อนก็เล่นไปละ อืมอืมอืมเออตัวนี้ก็น่าสนใจนะ แต่ว่ามันไม่ได้ปล่อยให้เล่นฟรีไงรอบนี้นะ น่าจะเล่นโอ้อ้วนม่วงระเบิดดีกว่า ถ้าถ้าผมดวงดีนะ อืม Treasure ตอนนี้ที่ว่าน่าจะกดยังไม่มีในใจเลยนะฮะ เพราะว่ารู้สึกว่าเจ้า Treasure ที่มันโกงๆหน่อยก็น่าจะเป็นตัวนี้นี่แหละ ที่ว่าได้ของครบปุ๊บ มันก็จะได้เงิน เจ็ดสิบ บาทพวกนี้นะ รอบนี้ไม่มี Healing นะฮะ มี ulti โอเค ulti shield ulti shield ulti shield แล้วก็ตี เอช พี Dodge โอเค Dryad ครับผม ผมจะไปชิลกับ Spirit อ่า ผมจะไปชิลกับ Spirit รัวๆ เอาให้ถึกๆไปเลยนะฮะ เอาแบบเน้นถึกไปเลย แล้วก็มากับเจ้า Golden Shamrock ครับผมจะได้เงินเยอะๆนะฮะ อ่า ยิ้มหวานให้เพื่อนๆไปสักทีนึงก่อน มีใครคุ้นหน้าคุ้นตากันบ้าง โกกูโกกูซีน ชื่ออะไรวะ โยมาล อือฮึไม่คุ้นสักท่านนะ โอเค มา โอเค ระเบิด อ่ะ เดี๋ยวผมจะไป สปิริตนะ แล้วก็ สปิริต แล้วก็ชิลนะฮะ แล้วนอกนั้นถ้าเกิดไม่มีมาผมก็จะ random ทั้งหมดเลยนะฮะ จะเอาสปิริตเป็นตัวหลัก เพราะว่าผมต้องการความถึก เพื่อที่จะ save เลือดผมเองนะ เพราะรอบนี้ไม่มี heal ถูกป่ะ ฉะนั้นของที่จะมาช่วยยื้อเลือดก็จะมีสาย เอช พี สายโล่ แล้วก็สายสปิริตนั่นเองนะ โอเค อ่าเขาก็ยังไม่ได้ซื้อของอะไรทั้งนั้น ถ้าเป็นตามปกติผมสมควรจะชนะนะฮะ เพราะว่าเจ้าตัวเนี้ยมันไม่มีอะไรเลย นอกจาก Damage จับแห ซึ่งผมมันจะมี auto call card ออกมาเรื่อยๆ ผม คือผมได้เปรียบกว่าเขาอะง่ายๆนะนะแถมผมมี heal spirit เล็กน้อยด้วยนะ ผมไม่ค่อยอยากแพ้เขาเพราะอะไรเพื่อนๆ ไอ้เหี้ยมันจะโดนขโมยตังค์อย่างนี้ ไอ้เวรเอ้ยเรียบร้อย อ่า attack share โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะ เอ้ย เอาเลยดีกว่า Shield Control เป็น skill ที่ค่อนข้างจะโกงมากในช่วง ห้า เกมแรกนะฮะ เพราะว่า มันจะช่วยให้สปิริตตัวถึกขึ้น แล้วก็ถ้าสปิริตอยู่ในสนามนานขึ้น ถึกขึ้นมันก็จะเสกโล่ออกมาเรื่อยๆด้วย พวกนี้ประมาณนั้นนะ Ultimate โอเค สาย Spirit Ultimate รอบนี้น่าจะ เล่นยากหน่อยนะ Lich Lich สาย ulti แล้ววะเนี่ย ก็ขอแค่อย่างเดียว อ๋อ จะเล่นลูกโป่งสถานะนี่เอง โอเค จะพยายามเล่นลูกโป่งสถานะใช่ไหมฮะ โอเค ก็ขอแค่อย่างเดียว ขอให้ ulti ของคุณไม่ติด cri ขอแค่นี้แหละนะฮะ ขอให้ ulti ของคุณมันไม่ติด cri แค่นี้ผมก็จะชนะแล้วนะฮะ เพราะว่า ulti ติด cri ของเขาก็ แปดร้อย damage แบบนี้ ไอ้เหี้ยมือโอกาสติด cri ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขอบคุณ นะ อ่ะไม่เป็นไรนะฮะ มันเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว มันธรรมดาจริงเหรอวะไอเวนเฮ้ย อ่า random หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ สปิริตหนึ่งตัว random อีกครั้งหนึ่ง มีคนเล่น ulti หรือเปล่า แน่นอนเจ้า Frost Mage น่าจะเล่น ulti ฉะนั้น อ่า Energy Cost ครับผม แล้วก็ Dodge Boost เป็น skill ที่ผมอยากได้อยู่แล้วนะ เดี๋ยวยังไงก็ต้องกดนะฮะ เพราะว่ามันจะได้มา combo กับเจ้า Dodge Share ตรงนี้ด้วยนะ Damage ของเจ้า ดี วาย Warrior สาม แสดงว่าแกก็แพ้คนอื่นมาเยอะเหมือนกันนะฮะ อ่า ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ละมั้ง มั้งนะทุกคน มั้งนะ <laughs> มั้งนะ โอเค ดูจากเลือดของผม ผมน่าจะโดนกระซวกอีกครั้งหนึ่งจบนะฮะ เรียบร้อยไส้แตก แต่นี่ก็คือเรื่องปกตินะ เพราะว่ามันเป็นตัวต้นเกมอยู่แล้วนะ นี่โดนน้อยแล้วด้วยเนี่ย โดนแค่สาม damage Dodge Boost Spirit Control นะ แล้วก็ เอ่อ Shield Reg ต้องเอานะ ส่วนตรงนี้ไม่มีอะไรที่ผมต้องการก็ Random ครับผม ได้ Share Spirit Reg มา โอเค good แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น เอช พี Share ครับผม เจอคุณพี่คนแคระคนพี่คนแคระคนนี้บอกตรงๆเลยนะทำไมรู้สึกว่าช่วงนี้โคตรเก่งเลยวะ มันก็แค่ buff เอ่อได้ max เลือดมาเรื่อยๆแค่นั้นเองนะ แต่รู้สึกว่าตั้งแต่มีสาย haste เข้ามาในเกมนี่มันเก่งกว่าเดิมเยอะมากเลยทุกคน เพราะว่ามันทำให้มีเอ่อ duration time ที่ไวขึ้น แล้วมันจะมี damage ที่หลากหลายขึ้นพวกนี้นะ ผมไม่รู้อะว่ามันเก่งขึ้นเพราะอะไรแบบเป็นรูปธรรม แต่ว่าผมเจอมันส่วนใหญ่ผมแพ้นะ ยิ่ง late game นี่บอกไว้เลยว่า โอ้โห แม่งโคตรน่ากลัวนะ อันนี้จะเป็นการ heal ถ้าเลือดเหลือ สิบสอง เกมไวทั้งคู่ สาม ตัวก็เอาเอา heal ติดไว้นน่าจะเป็นอะไรที่ดี ผมมีเงินละ ผมมีผมเอา heal มาเพิ่มน่าจะ work นะ เอช พี Share นะ แล้วก็เอาเป็น Spirit Contract หนึ่งอันนะฮะ ตรงนี้ไม่มีของที่ผมอยากได้ก็ Random ครับผม อืม เอา Persistent Freeze แปะไว้อันนึงนะ ยังไงมันก็ได้ใช้อยู่แล้วนะ แล้วก็ตรงนี้แน่นอนครับ คอกาดครับผม อ่ะ แล้วก็รอนะ ตรงนี้จะเป็น Dodge ผมจะไปเพิ่มสาย Dodge ดีเปล่าวะเนี่ย เพราะว่าสาย ulti ตอนนี้ยังเหมือนจะไม่ค่อยมีคนเล่นนะ อ่ะ ดี วาย Warrior Damage หก มา เบาๆหน่อยน้องนะฮะ โอเค แตกไปแล้วหนึ่งลูก ลูกโป่งผม โอ้ย สองร้อยหกสิบ สองร้อยหกสิบห้า ตีติดครีบ่อยด้วย โอ้ น่าจะไม่รอด เรียบร้อย ไส้แตก Damage หก สองคนเลยทุกคน แม่งไอ้ตัวนี้แพ้ ผมเจอคุณเนอันดับหนึ่งของบอร์ดนะเวลานี้ โอเค อ่า ตรงนี้ขอเป็น random หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็เอาเป็น เอช พี Agility นะ แล้วก็ Attack Share Base Shield ครับผม แล้วก็เอา Shield มา โอเค มีคนเล่นตีอย่างน้อยๆหนึ่งคน เดี๋ยว Attack Miss ผมก็ต้องเอาไว้ด้วยนะฮะ โอ้โห ผมอยู่อันดับสุดท้ายของตาราง เยี่ยมเอ้ย โดน Damage หก กระซวกมานะ คอกาดออกมาแป๊บเดียวแตกเลยทุกคน บ้าเอ้ย Frost Mage เจ้านี่เอา ดี วาย Pattern Road มาแสดงว่าตั้งใจที่จะขึ้น Intensive หรือไม่ก็ Frost Nova ตั้งแต่ต้นเกมเลยสิเนาะ โอเค ก็เหมือนจะเป็นการตัดสินใจที่ดีนะฮะ แต่ว่าคุณก็ระวังพวก ดี วาย สามตัวนี้ Damage สี่ถึงหก ไว้ก็แล้วกันนะฮะ ของมันแรงครับผม เพราะว่า Frost Mage กว่าจะเกิดก็พักหนึ่งเลยนะ บอกไว้ก่อนนะ มัน มันไม่ใช่ง่ายๆนะ โอเค Attack Miss หนึ่งอัน แล้วก็ เอช พี Share Shield Control หนึ่งอันนะฮะ ถ้าผมเอา Attack Boost ผมจะได้เลือดขึ้นอีกนิดนึงของเจ้า Attack Share ตรงนี้นะฮะหนึ่ง Attack ได้เลือดหก ก็จะได้เลือดมา สี่สิบแปด ได้เลือดมาประมาณ ห้าสิบ ไม่เอาน้อยไป Random หนึ่งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้แน่นอนคอการ์ดครับผม แล้วก็ตรงนี้ Spirit Marble นะ อุ้ย Dodge Boost ของดีจัดมา ต้องใช้นะ อ่ะ เจอ ดี วาย Warrior Damage แค่ สาม นี่น่าจะเป็น ดี วาย Warrior ที่ Damage กระจอกที่สุด แสดงว่ามันอ่อนเว้ย ผมมีโอกาสชนะทุกคน อ่า คนอื่นเขา ห้ากับหก แสดงว่ามึง มึงกระจอกสุด มา โอเค ดีดีดีมา อ่า กระจอกแบบนี้เดี๋ยวจัดให้นะฮะ เออ damage หนึ่งร้อยห้า ยิ่ง Attack ของเขาน้อย ulti ยิ่งเบานะฮะ ดี วาย Warrior มันก็อย่างนี้แหละ แต่ว่ารอบนี้ผมเข้าใจนะ มันมีสอง มันมีสามตัวไงที่มันจะต้องชิงดำกันอยู่ มัน การที่มันจะเกิดทั้งสามตัวนี่ก็คือทั้งบอร์ดนี่น่าจะเละไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้เรื่องปกตินะทุกคน เอา เอช พี Charge ดีป่ะ เอา Random ดีกว่า ได้ Base Rage มานะฮะ โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Shield Attack ตรงนี้ก็แล้วกันนะฮะ อันนี้ก็เก็บดอกเบี้ยไปเรื่อยๆนะ โอเค ไหวไหม Frost Mage มึงจะแตกแล้วเนี่ย อ่า ไอ้นี่เห็นเพื่อนๆเห็นว่ากำลังกระจอกอยู่ใช่ไหม เดี๋ยวเพื่อนๆคอยดูเขานะคุณโยเมาเนี่ย นะ ถ้าเขากลับมาได้แล้วเงินเขาเกิน สี่พัน สามพัน พวกเนี้ย กลับมาตู้มนึงอ่ะ จบเลย อ่า รอบนี้ผมจะขอแก้แค้นคืนแล้วกันนะ คุณ เอ่อ Wolf Rider นะ เมื่อกี้คุณขโมยตังค์ผมไป สามสิบ บาทนะฮะ ผมงกครับผม อ่า เจอ Spirit Spirit Marble ตีไปทีละประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ Damage ทุกๆสองวินะฮะ บอกไว้เลยว่าเจ็บ นี่ ราเส้นกันเว้ย เออ เบาๆ เรียบร้อย Spirit Marble Damage ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย น่านี่เลเวลหนึ่งนะทุกคน มันโกงระดับนี้นี่แหละนะฮะ เอา เอช พี Boost หนึ่งอันเนาะ แล้วก็แน่นอนครับ รอบนี้มันไม่มี Healing เอา Defense Mastery มาใช้แทนนะฮะ ตรงนี้ไม่มีอะไร ไม่มีคนเล่นสาย Fury เอา Random ครับผม อ่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น Pre Battle Shield นะ ยิ่งผมถึกขึ้น สปิริตก็จะยิ่งอยู่ในสนามนาน ยิ่งสปิริตอยู่ในสนามนาน มันยิ่งเสกโล่ มันยิ่งเสกเอ่อ freeze นะฮะ แล้วก็มันก็ยิ่งจะทำ damage ฉะนั้น pre battle freeze เป็นอะไรอ๋อ pre battle shield มันดีสำหรับผมมากๆในรอบที่ไม่มี healing ครับผม ถ้ารอบที่มี healing เพื่อนๆก็ต้องประเมินกันเองว่า จะกดไหมนะฮะ เพราะว่าการที่มี pre battle shield มันทำให้เลือดเราไม่ลด มันจะทำไป มันจะทำให้ healing effect หลายๆ อันไม่ออกไม่ออกผลนะฮะ เพื่อนๆก็ต้องประเมินกันเอง ไอ้นี่ผมน่าจะชนะไม่น่าจะยาก สปิริตตัวเขาอ้วนกว่าผมนะ สปิริตของเขาตัวอ้วนกว่าผมแต่ แต่ damage ของคุณไม่มีนะ ไอ้นี่ลดเลือด เดี๋ยวผมมี heal ผมมีตรงนี้นะฮะ ลด damage ลงไปสอง มันจะมา combo กับตัวนี้ได้ดีมากๆ โอเค เอามานะฮะ อ่า pre battle shield หนึ่งอันนะฮะ ตรงนี้ขอเอาเป็น โอ้ เริ่มจะมา freeze กับ freeze พวกคุณจะไหวเปล่าวะ random หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็ตรงนี้เอาเป็น Dead Beauty ยังไม่เอา Spirit Contract หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้เอาเลือดดีกว่านะฮะ เอา เอช พี Agility โอเค แล้วก็เก็บเงินครับผม ผมจะเอา Emergency Med Cap เฟสสองเอามา combo กับเจ้า Guardian Armor นะฮะ อ่า อันนี้เลือดเหลือต่ำกว่า สิบสอง จะฮิวสอง ประมาณนั้นนะ อันนี้ทุกๆ Damage จะลดลง สอง นะฮะ เหมือนกับเจ้าเนี้ยเขามี Damage สี่ ถ้าผมแพ้เขา Damage จะเข้าผมแค่ สอง ประมาณนั้นนะ แต่ถ้าเกิด Damage สี่ แบบนี้มึงแตกแน่ นั่นหมายถึงมึงพ่ายแพ้มาไงนะ นี่นี่พวกโหดๆน่าจะอยู่ที่ หก กับ เจ็ด ตรงนี้นะ อันนี้ผมชนะนะทุกคนเขาตีผมไม่เข้าเลยนะ อ๋อ มี Fury Release ด้วยว่ะ ไม่กลัวนะ โอเค แล้วก็รอบนี้ไม่มี Magic Cri ฉะนั้นพวก ulti ติด cri ก็จะไม่มีมาผมน่าจะชนะนะ โอเค damage เขามากกว่าผมประมาณเท่านึงก็จริงแต่ผมดูโล่ผม สองพัน กว่าทุกคน โล่ผม สองพัน นะ ตรงนี้ขอเป็น random หนึ่งครั้ง แล้วก็แน่นอน สปิริตรัวๆนะฮะ รัวๆไปเลยน้องนะฮะ ไอ้นี่ถ้าหลบได้จะมีค่า freeze แปะไป เอามาแปะไว้อันนึงก็ดีจะได้ค่า dodge ตรงนี้มานะ แตกไปแล้วหนึ่งท่านเรียบร้อย คนนี้เล่น ulti ไม่น่ากลัวนะ เอา random ไป โอเค Vanguard Damage Vanguard Attack แต่ว่าค่า Attack ผมน้อย โอเค อาจจะไม่ค่อย work เดี๋ยวรอบหน้าจะเอาเป็น เอช พี Shield นะ เดี๋ยวจะไปหา Damage เพิ่มจากไอ้นั่นด้วย พวก Shield Smash รอบนี้เหมือนจะไม่ค่อยมีคนเล่นเอ่อ Dodge ฉะนั้นเสร็จผมนะ คงจะมีพวกเล่นสาย ulti แล้วไม่ค่อยอยากกด Dodge กันใช่ไหมเพราะว่ามันมี stun ใช่ป่ะ ไอ้นี่ถ้าเขาไม่เกิดผมชนะเลยนะ เพราะว่าเลือดเขาเหลือแค่ห้านะฮะ แล้วดูจากทรงผมน่าจะชนะด้วยทุกคน ไอ้คนแคระเนี่ย มันเป็นตัว late game นะฮะ ฉะนั้นถ้าคุณไม่เกิด มันก็เละแบบนี้นี่แหละนะ ได้เงินไป สี่ร้อยห้า skill ทองยังไม่ได้ แตกไปซะไอ้หนู แต่ถ้าเกิดเกิดนี่บอกไว้เลยนะว่า น่ากลัวมากๆ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูดิ ดูดิ ดูดิ เห็นไหมเห็นไหมทำท่าละทำท่าละ รอบนี้คุณน่าจะซวยที่เจ้า ดี วาย Warrior มันมีหลายตัวนะฮะ ไอ้นี่เป็น Dodge โอเค เดี๋ยวไปหา Dodge กันนะ Spirit เอามา อ่า Spirit เอามา โอ้โห เดี๋ยวไปหา Dodge แป๊บหนึ่งนะ Dodge Share หนึ่งอัน แล้วก็ตรงนี้ผมจะเอาเป็น Dodge Ulti ก็แล้วกันนะฮะ Dodge Charge โอเค แล้วก็เดี๋ยวรอบหน้าน่าจะเอา เอช พี Agility ตรงนี้เพิ่ม เฮ้ย ไม่เอา เอา เอช พี Shield ดีกว่า มันจะได้มีขึ้น สอง ดาว ผมจะได้เอา Shield Smash มาใช้ด้วยนะฮะ เพราะว่าไม่มีคนเล่นสายเอ่อ หลบเลยนะ เสร็จผม อ่า ดี วาย Warrior Damage เจ็ด เอาคืนไปเลยมึง มาเลย ผมว่าผมน่าจะสู้ไหวแล้วมั้งนะ มั้งนะ เขาจะโดน Frost ไปประมาณนึง แล้วก็เขาเจาะผมไม่เข้าทุกคน เออ ชิวผมเกือบพันอะมาดิ อ่า โอเค ผมสู้ได้นะ เดี๋ยวผมจะมีคอกาดมาเว้ย ผมไม่กลัวนะ อ่า โอเค คอกาดทำงานแล้ว ไหวเปล่าวะ ไหวเปล่าเนี่ย โอ้ ไม่ทัน นิดนึง นิดนึง เอาใหม่ เอาใหม่ ถ้าผมมี Shield Smash ผมชนะ นะฮะ เอช พี Share นะฮะ แล้วก็เอา Frost Shield หนึ่งอัน แล้วก็ตามด้วย Shield Smash ครับผม โอเค แล้วก็ตรงนี้ ulti ปล่อย Shield ulti ปล่อย Shield ก็ไม่เลวเอามา นะฮะ แล้วก็ตรงนี้ขอขึ้นเป็น Base Shield หนึ่งอันเนาะ แล้วก็ Random นะ แต่ว่า Rex Reclaim ก็ไม่เลว เอา Random Random อ่ะ Spirit Marble ของดีแต่ผมจะยังไม่กดนะฮะ ไม่รีบไม่รีบ เพราะว่าที่มีอยู่ตอนนี้ผมว่าเพียงพอแล้วล่ะนะฮะ ผมมี Shield Smash เพิ่มนะฮะ พอละ damage ผมเหลือเฟือ แล้วก็โดนก็ลดลงสอง เดี๋ยวมีฮิลด้วยนะ อ่า มายังไงเลือดประมาณ สามพัน อ่า ผมมี Shield Smash ที่เป็น เอ่อ no action damage ผมว่าผมชนะไม่น่าจะยาก ไม่อยากแพ้ด้วยนะ เพราะว่าเจ้า Wolf Rider มันจะขโมยตังไป หกสิบ บาทครับผม แต่ผมชนะอยู่แล้วทุกคน ผมชนะแน่นอนนะ อ่ะ Shield Smash ยังไง อ่ะ ตอนนี้ผมเหมือนกับเหมือนจะกำลังแพ้แต่จริงๆไม่ใช่นะ เฮ้ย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 เรียบร้อยไอเวนเอ้ย แพ้ว่ะ แพ้ว่ะ เอาเป็น Spirit Marble หนึ่งอันนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ขอเอาเป็น เอช พี Strike นะฮะ แล้วก็แน่นอนตรงนี้เอา Dodge Share ครับผม อ่ะ รอ รอบหน้าจะเอาเป็น Shield Reg นะ เมื่อกี้ลด Damage ไปสอง Heal มาสอง โอเค มันเริ่มทำงานแล้วนะ ตอนนี้เหลือกันอยู่ห้านอ ยังไง ผมแพ้สองคนนี้ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว คนนี้ผมมีโอกาสชนะ เพราะว่าผมมี Shield Smash มาเพิ่มละ แล้วก็เจ้า Wolf Rider เมื่อกี้ผมมีไอ้นั่นเพิ่มด้วย Spirit Marble นั่นเองนะฮะ อ่ะ ยังไงพ่อหนุ่ม โอเค สอง สาม สอง สี่ อ่ะฮะ อ่ะ สปิริตของเขาแตกไปแล้ว ของผมก็แตกเช่นกัน แต่ว่าผมยังมีความถึก แล้วก็ยังมีคอกาดอีกรอบนึงนะฮะ อ่ะ มา ทันปะ ไม่ทันว่ะทุกคน Damage ห้า ลบไปสอง เหลือสาม เหลือเก้า เดี๋ยวฮิวมาสอง โอเค อ่า ชิลเร็กนะฮะ แล้วก็ตรงนี้ผมขอเอาเป็น Fury Dodge เพิ่มค่า Dodge ก็แล้วกันนะ ตรงนี้เอาเป็น Ultimate Control ฮะ แล้วก็เอา Shield Dodge แล้วก็ Break Dodge อันนี้ขโมยเลือดถามว่าดีไหม จริงๆมันดีนะ เอา เอช พี Steal โอเค โอ้โห ตรงนี้นำโด่งเลยว่ะ แต่เมื่อกี้เขากำลังจะแพ้ผมแล้วอ่ะ โห นี่เน้นถึก Shield Smash อืม น่ากลัว เจอด้วย ไอเวนเอ้ย เบาๆ เมื่อกี้ผมทำท่าจะชนะเขารอบนี้มาดูกันว่าผมจะสู้เขาได้ไหมนะ เขาไม่ได้เน้น damage จากการตีปกติแล้ว เขาเน้น damage จากการปาโล่นะ Spirit Marble ของผม โอ้โห หลบได้ด้วย หลบ ยี่สิบ เสือกหลบได้อีก ขอบคุณนะ โอเค ไส้แตกไปแล้วหนึ่งท่าน เรียบร้อย โอ้ คนนี้ก็ไส้แตก โอ้ งานหยาบ เดี๋ยวผมจะเอา Spirit Marble มาใช้ อาจจะ อาจจะช่วยได้นะฮะ อะทุย อ่า Spirit Dead Berry อ่า ผมต้องการ Freeze Freeze น่าจะช่วยได้นะ ไอ้นี่เน้นถึกขึ้น ไม่เอา เอา Random หนึ่งครั้ง เอา Dodge Boost หนึ่งครั้งนะฮะ แล้วก็เอา เอช พี Shield นะฮะ Uplifting ไม่มีอะไรเลย อ่า เอช พี Frenzy นะฮะ แล้วก็เอาเป็น Frost Shield หนึ่งอัน อ่า เอช พี Agility แล้วก็ตรงนี้ขอเป็น เอช พี Robustness ยิ่งเลือดน้อยทุกๆ สี่ร้อย Damage Damage ผมจะเพิ่มขึ้น หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ทุกๆเลือด สี่ร้อย ที่เสียไป อ่า ประมาณนี้นะ ผมมีเลือด เจ็ด Damage เขา หก โอเค อ่ะ ผมโดนจับละ Spirit Marble จะออกมาเรื่อยๆ ไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่านะ Damage นะ โอเค เลือดผมหายไปประมาณครึ่งหนึ่งละ คอกาดออกมา คอกาด ไม่ทันว่ะ ไม่ทันนะ โดนขโมยตังไปหกสิบ โอ้ย จุกหลาย อ่า แรนดอมหนึ่งครั้งนะฮะ Dead Berry เอามาไม่รู้จะได้ใช้หรือเปล่านะ แล้วก็แน่นอนตรงนี้ขอเป็น Base Shield นะฮะ ตรงนี้ขอเป็น Freeze Shell ครับผม ตรงนี้ Random นะฮะ แล้วก็โอ้ ตรงนี้ยังไงก็ต้องกด เพราะว่า Damage แปด ผมจะแตกละ Random ไป ได้ Freeze Rage มา โอเค ผมน่าจะเจอ ดี วาย Warrior อันดับหนึ่งตรงนี้นะ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะฮะ แต่ว่าใส่สุดละมา Dead Berry เอ่อ Spirit ผมตัวขนาดไหนวะเนี่ย สามพัน เลเวลหนึ่ง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอ้โห มันไม่ มันไม่ได้เยอะนะฮะ ผมน่าจะไม่รอดว่ะทุกคน Dead Berry น่าจะไม่ไหวนะฮะ นอกจากว่าเขาจะติด Frost รัวๆพวกนี้นะฮะ โอเค ติด Frost สอง สองร้อย ร้อยห้าสิบ ไม่เยอะนะ Dead Berry ก็คงจะไม่แรงขนาดนั้นว่าแล้วเชียว เรียบร้อย แตก โอเค อันดับหนึ่งมาตลอดเลยว่ะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่รับชมนะครับผม แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน อี พี หน้าสำหรับ อี พี นี้ บ๊ายบายครับผม เจอกันนะฮะ เจ้า Dryad ลูกโป่ง ลูกโป่ง เอ่อ สีน้ำ สีน้ำตาลนะ เออ ใช่ไหม เพราะว่าผมเล่นลูกโป่งโล่ก็ต้องประมาณนี้ อืม ไม่ไหว damage มันยังไม่ ยังไม่เยอะพอนะ